อ๋อ นี่นี่นี่หรือตีนตุ๊กแกหรือเห็ดแครง
มันมีประโยชน์ค่ะ มันมีสารเบต้ากลูแคนชนิดเดียวกับเห็ดชิตาเกะนะคะ
อืม
ค่ะ มันจะมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ แล้วก็ต้านมะเร็งค่ะ แล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันค่ะ
ฮะ
ใส่เลยค่ะ
อ่า ลงไปแล้วครับของดี
คลุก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 เลยค่ะคลุก
คร
สัวัสดีค่ะFC
บ
ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะพ่อลูกเที่ยวกินกันนะคะ วันนี้แม่บัวจะมาแกงคั่วหรือแกงกะทิเห็ดแครง นะคะ หรือเห็ดตีนตุ๊กแกกับกุ้งสดค่ะ
อืม
นะคะ เดี๋ยวก็รับชมกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเครื่องแกงแม่บัวก็เหมือนเดิมอีกอ่ะ
เดี๋ยวผมอยากเห็นเห็ดแครงครับป้าบัวอันนี้
อ๋อเห็ดแครงน้อง
อัน
นี่
ฝน
นี้ล้างแล้วจะออกสีดำหน่อย แต่อันนี้เป็นอันที่ยังไม่ล้างค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่นี่นี่หรือตีนตุ๊กแกหรือเห็ดแครง
ค่ะ มันจะเกาะอยู่ตามต้นไม้นะอาจารย์เวลาเขา
อืม มันมีประโยชน์ใช่ไหมฮะ คุณ
บอกเลยลูก
คุณฝน
มัน
อะไรนะเขา
มีประโยชน์ค่ะ มี
เดี๋ยวดูในนี้ก็ได้นี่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 ดูเยอะๆอันนี้ นี่นี่นี่ อันนี้คือยังเก็บมาแห้งๆอยู่
ยังไม่ได้ล้างค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นเห็ดสดอันนี้ล้างแล้วสีออกจากค้ำลงนิดนึง
แล้วนี้อันนี้เราเอามาเตรียม ใช่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเตรียมแกง มันมีประโยชน์ใช่ไหมฮะคุณฝนฮะ
มันมีประโยชน์ค่ะ มันมีสารเบต้ากลูแคนชนิดเดียวกับเห็ดชิตาเกะนะคะ
อืม
ค่ะ มันจะมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ แล้วก็ต้านมะเร็งค่ะ แล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันค่ะ
เข้ากับยุคนี้เลยเนาะเสริมภูมิคุ้มกันนี่แหละ
ค่ะค่ะหาเห็ดแครงมาทานกันเยอะๆนะคะ ช่วงนี้
เรารู้จักเห็ดแล้วตอนนี้เราแกง
เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเนี่ยเขาไปเก็บตามขอนไม้แต่เดี๋ยวนี้เขาปลูกเอง เขาเลี้ยงเอง
แพงไหมแพงไหมฮะ
ไม่แพงนะจารย์ที่นครนะคะมีเนี่ยหลานซื้อ
อืม
แมคโครมีขายค่ะ
อ๋อไม่โคมี
อ๋อ
แมคโครมีค่ะ
เหรอลูกอ๋อ
แล้วเขาจะติดฉลากว่าเห็ดตีนทุก
เห็ดแครง
เห็ด
เห็ดแครง
เลย
แครงค่ะ
เลยเนาะเราเรียกว่าเห็ดแครง
เห็ดแครง บางทีมันมีแห้งด้วยนะจารย์
ไปถามหาก็ถามหาเห็ดแครงเนาะ
ขายเห็ดแครง
มันอยู่ในตู้ที่แมคโครมันจะมีตู้เห็ดค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ ไปดูตรงนั้น
เผื่อ FC สนใจก็
แต่ไม่ทราบว่ามีทุกสาขาไหมลองไปดู
ไปเอาครกมาด้วย
ครับ
ครกอยู่ไหนครก
อืม อ่ะ
ครก
ตอนนี้แกงอะไรครับป้าบัว
ครกอยู่ไหน เดี๋ยวอันนี้นะ
แกงคั่วเหรอฮะ
แกงคั่วค่ะ แกงคั่ว ก็ทำเครื่องแกงเหมือนเดิมอีกอะ
จ้ะ
ต้องให้ป้าบัวโคลกพริกอีกแล้ว วันนี้โดนก็ไป 2ครกแน่เลย
เอาเลยแล้ว ป้าบัวบอกว่าน้ำหนักลดใช่ไหมตอนนี้
น้ำหนักลดเลย
ตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ย
เนี่ยก็มีพริกแห้งเนี่ยนะในครอบครัวจะแบบครอบครัว มีพริกแห้งประมาณนี้พริกสดประมาณนี้ หรือจะใช้พริกแห้งทั้งหมดก็ได้พริกสดทั้งหมดก็ได้แล้วแต่ใครชอบ
ครับ จ้ะ ครับ
คือแล้วแต่ในครัวมีวันนั้นเถอะนะคะ
อ่ะ ครับ
ตรงนี้อ่ะเราก็ใส่โค้กนะคะ เสร็จแล้วก็ อ้าวอีหนูเอาหัวหอมไปหั่นหมดแล้วอ่ะใส่หัวหอมพอดีหัวหอมเป็นหัวหมดไหมลูก
และหั่นก็ดีครับตำง่าย
ตรงโน้นมีไหม ตรงนั้น มีไหมลูกหยิบไหม
มี
อ่ะหยิบไหมแม่นาง หัวหอม ปอกไว้แล้วนี่ เนี่ยประมาณแค่นี้พอ นะคะไม่ต้องใส่มาก พวกแกงพวกนี้เราจะเน้นกระเทียมนะจ๊ะ เราจะเน้นกระเทียมกระเทียมไทยนะอย่าเอากระเทียมจีน
ครับ
ครูนี่ไม่เอาเลยกระเทียมจีน มันไม่หอม
ก็เครื่องแกงไทยเราก็ต้องกระเทียมไทย
ค่ะกระเทียมไทยเลย ยิ่งตำน้ำพริกนี่ต้องกระเทียมไทยเลย สามีครูบอกเธอทำไมเธอตำน้ำพริก แย่ลง ใช่ฉันใช้กระเทียมจีนจบเลยจ้ะ
อ๋อก็ชิมรู้เลยเนาะว่ารสชาติไม่เหมือนเดิม
ค่ะ ก็ชิมอยู่เลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้ ผิวมะกรูดแต่ไม่ต้องใส่มากนะขมิ้นนี่ของที่รักษาลำไส้
อืม
รักษาป้องกันอักเสบของโรคผิวหนังของลำไส้อักเสบนะขมิ้น นะคะ พริกไทยดำนะคะ ไม่ต้องมากเดี๋ยวพอ ค่ะไม่ต้องมากใส่มากแล้วมันตรอย
อืม
ก็เรียกว่ามันตรอย ครูก็ไม่รู้จะพูดยังไงตรอยก็จืดๆทำให้เครื่องแกงมันตรอย ตะไคร้ใส่ย่าง
ยัง
นี่ขี้ลืมเห็นไหมคนแก่ อ้าวใส่ไป กรุงเทพนะเขาอาจจะใส่กระชาย แต่บ้านปักใต้ไม่ใส่นะคะ แต่จะใส่สักนิดก็ได้
เอาตามชอบแล้วกัน
นิดเดียว
แต่ป้าบัวกำลังบอกว่าถ้าเครื่องแกงใต้แท้ๆไม่เข้ากระชาย
ไม่เข้ากระชาย
นี่คลิปนี้ป้าบัวยังไม่ได้แนะนำคนที่กำลังตำเขาเลย
อ้าว อันนี้นะคะเป็นลูกสาว่คนเดียวของป้าบัว
นี ครับ ฮะไม่แนะนำไม่ได้นะ
คุณพิรนพรจิรัตน์ไตรพร
นี่ครับ
ก็อยากจะเรียนรู้อยากให้เขาเป็นเหมือนกัน
บอก FC ครูตั๊กนะนี่ศิษย์เก่าชาติศึกษา FC ครูตั๊กนะศิษย์เก่าชาติศึกษารุ่นไหนรุ่นไหนติดตามคลิปป้าบัวไปฮะเดี๋ยวจะ
จบป .6 ปี34ค่ะ 2534
ใช่เพราะนั้นใคร จบป.6 ปี34ชาติศึกษานะ
ค่ะแล้วก็ไปต่อราชินีบนค่ะ
เข้ามาทักคุณฝนได้ ครับ
แล้วก็จบ การโรงแรมและท่องเที่ยวมองเทพตอนนี้มาให้ตำเครื่อง
ลูกศิษย์ครูตั๊กอยู่เป็น FC เยอะฮะ
อ้าวพอแล้ว
จะทรมานลูกสาวเกินไป
พอแล้วค่ะ
พอแล้วเอาเป็นพิธี
เดี๋ยวค่อยไปตำในบ้าน เอาครกยกครกก่อน ค่อยไปตำในบ้านต่อ อ้าวเราตำแล้วนะนี่ <laughs> นี่ป้าบัวตำเองนะ
อ่า
ตำไว้เอง
นี่ออกมาเป็นแบบนี้
เพราะอะไรเนี่ยตำอย่างเงี้ยพอเสร็จแล้วครูต้องไปนั่งตำเองในบ้านเก็บ
ใช่ ที่บอกน้ำหนักลดอะไม่ใช่ตำให้ดูตอนนี้ตำก่อนเมื่อคืนนี้นั่งตำอยู่
ตำค่ะ อ้าว
<laughs> อ่ะ
ฝนตั้งกระทะลูก
เดี๋ยวเรามาดูกันนี่กุ้งใช่ไหมฮะกุ้งกุ้งกุ้งเดี๋ยวเตรียม
กุ้งค่ะกุ้ง กุ้ง
ไปดูที่หน้าเตาไฟกันเลยครับ อ่า ป้าบัวบัญชาการอยู่ข้างหลัง
อีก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  อีกลูกอีก เดี๋ยววันนี้ให้ลูกสาวแกงอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วโอเค เราให้เคี่ยวไว้หัวกะทิแตกมันลูก
เครื่องแกง
ไปเตรียมเครื่องแกงหยิบมา
ป้าบัวบัญชาการอยู่ข้างหลังปิดไมค์อยู่ที่ป้าบัวแล้ว
อ่ะจะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ จะนั่งอยู่ตรงนี้แหละจะฝึกให้ลูก หัดแกง หยิบมาเลยลูกหยิบมา
สูตรเดิมอะฮะป้าบัวให้แตกมันก่อน
ใช่สูตรเดิม
อ๋อนี่ยังไม่ใส่เนาะ
กะปิก่อน
เรา
หยิบมาสิลูก
กะพริกแกง
เดี๋ยวให้แตกมันก่อนนะ
อืม
ค่อยใส่วาง ให้แตกมันแต่ไม่แตกมัน มันจะ คือไม่รู้จะพูดไงนะมันดูแล้วแผลแผลถ้าปักตายก็ว่าไอ้แผลแผล
อืม ก็นี่แหละคนรุ่นป้าบัวเนี่ยสมัยก่อนไม่มีนี่กะทิกล่องใช่ไหมฮะ
ใช่ครูกินไม่ได้เลยอ่ะถ้าแผลแผลครูไม่กินนะ
อ่า
บอกตรงเนี่ยที่ทะเลาะกันน้อยนะ
อืม
ปริมาณนี้คือหนึ่งถ้วยใช่ไหม
ก็คือแกงหม้อเนี้ย
หม้อหนึ่งเห็ดขนาดนั้น
ใช่
นี่คือหนึ่งถ้วย
เนี่ย คือหนึ่งไม่ใช่หนึ่งถ้วยแหละ
อ่า
ก็กินประมาณ5 คนอ่ะ
โอเค
ให้เครื่องแตกมันก่อนนะใช้นวดลูกใช้ตะหลิวละลายเครื่องแกง ส่วนใหญ่เห็นก็ใส่น้ำกะทิแล้วก็เครื่องแกงกะปิไปละลายละลายละลาย
อืม
โอ้ใครจะว่าอร่อยก็อร่อยไปนะคะ แต่แม่บัวน่ะไม่กิน
อืม
มันดูหน่อยดิมันหน้าตาแบบไหน
อีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงนะคะ ใจเย็นๆนะวัยรุ่น
ไม่ใช่ดูไม่เป็น
ก็ดูเนี่ยให้ดูให้มันแตกมันรู้จักไหม
ใช่
ให้มันแตกมัน
ไม่รู้จักเดี๋ยวบอกนะ
อีกสัก
มันไม่แตกอะคุณฝนเพราะว่ามันเป็นกะทิกล่อง
แต่มันจะออก
ที่ตอนเนี้ย
อ๋อ
นิดนึง
ที่เรามีปัญหากันอยู่ก็คือว่าที่ผมพูดเมื่อกี้ไงสมัยป้าบัวเนี่ยไม่มีกะทิกล่อง
ใช่ขูด
ตอนนี้พอเราใช้กะทิกล่องอะมันจะไม่ค่อยแตกมัน
นี่ต้องขูดมะพร้าวเองด้วยนะแล้วมาคั้น
ใช่ แต่ถ้าเป็นกะทิคั้นเนี่ยใส่ลงไปพอประมาณเนี้ยมันก็จะแตกมันละ
จะแตกแล้ว
อันนี้ได้ยังอ่ะ
ได้แล้วอ่ะได้แล้ว
เอาขนาดไหนขนาด
อ่า
อ่ะเอาขนาดนั้นได้
นี้นะ
อ่า
ใส่กะปิหน่อยนึงค่ะ ผัดให้หอม ให้เครื่องหอมใส่กะปิลงไปด้วยนะลูก
กะปิมา
ขนาดไหน
เนี่ยเดี๋ยวแม่ตักให้ เป็นการสอนลูกไปด้วยนะอาจารย์
ใช่ครับ
นะคะ
บรรยากาศ
เอาลูกเท่านี้พอนะคะ
บรรยากาศทำกับข้าว
ถือว่า
ในครัวบ้านๆนะฮะเพื่อนๆนี่ไม่ใช่รายการ
เป็นการสอนลูกไปด้วย
สอนทำอาหารนะ
สอนลูก
รายการ ทำกับข้าวบ้านๆของเรา
แม่ต้องเติมน้ำกะทิอีกไหม
เริ่มได้ลูก ถ้ามันแห้งเกินไปแล้วก็เติมหยอดลงไป เติมได้เรื่อย
เหยาะทีละนิดทีละนิดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ๆทีละนิดค่ะ ครูพยายาม เติมน้ำได้นะคะ
จะหอมแล้วล่ะ
เพราะในกล่องนี่มันหัวกะทิเอาไฟแรงเลยค่ะไม่ต้องหรี่ไฟ
แรงละแรงละ
ถ้าเครื่องหอมไหมคะ
ใส่น้ำเหรอแม่
เครื่องหอมใส่น้ำหน่อยลูก ใส่ได้เลย ลิน
หอมแล้ว
ใส่กุ้ง หมีหยิบกุ้งหน่อยลูก
ใส่ขนาดไหน
เดี๋ยวแม่ขอไว้
นี่แหละครับ
นั่นแหละ
เสียงเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าหอมไม่หอม
จามกันทั้งครัวแล้ว กุ้งนี้เดี๋ยวเอาหัวออกสับเลย เอาไปสับ
ใส่น้ำเพิ่มอีกได้ไหมคะ
ใส่ได้ลูกใส่ได้เลยใส่น้ำกะทิได้ใส่น้ำได้ผสมเลยค่ะเนี้ย เอาอย่าเพิ่งใส่มากเอาเห็ดแครงใส่ด้วยไหนเห็ดแครง อย่าใส่มากก่อน เอาหางออกเอาหัวออกเดี๋ยวสับสับลูก เอาไปสับ
แบบตรงนี้ไหม
สับเลย ไปเอาเห็ดมาใส่เลย หยิบเห็ด
อะไร
หยิบเห็ด เอาเห็ดใส่เลย
พระเอกของเรื่องมาแล้ว
ไม่ใช่
อ๋อนี่แหละในถ้วย
อ๋อ
ถูกแล้วลูก
นี่นะ
ใส่เลยค่ะ
ลงไปแล้วครับของดี
คลุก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 เลยค่ะคลุก เอาน้ำกะทิใส่เลย เททั้งหมดที่เหลือ
น้ำกะทิใส่เลย
เหลือเยอะไหมเททั้งหมด เทหมดเลยถ้าไม่พอเดี๋ยวใส่น้ำเติม
เขาจะ เพราะมันจะเป็นแกงเนาะ
ล้างกล่องไอ้หมีเอาน้ำใส่กล่องเทใส่กล่อง เขย่า เทไปเลยลูก เอาให้พี่ฝน เทไปเลย เอาให้พอเลย เทหมดอ่ะ เทหมดเลยแล้วเดี๋ยวให้เดือดปรุงรส
อืม
เป็นอันว่าเสร็จสิ้น
จ้ะ ไม่ยาก
คนดิคนดิ
อันนี้เดี๋ยวรอเดือดเนาะ
ค่ะรอเดือดค่ะ เอาน้ำตาลใส่หน่อยลูก นั่นแหละ น้ำตาลใส่หน่อย
น้ำตาลเนี่ยปี๊บน้ำตาลทราย
น้ำตาลปี๊บค่ะไม่ต้องใส่ทรายแล้ว เดี๋ยวมานี่
ขนาดไหน
ใส่ในนี้ พอ
อืม
ไปใส่
ป้าบัวใส่ผ้าถุงของทางใต้แล้วนะฮะลายปักษ์ใต้
<laughs> ผ้าถุง
<laughs>
กูมาตัดเป็นถุงสำเร็จไง
อืมรสชาติมันจะต้องยังไงครับป้าบัว
ก็แกงกะทิธรรมดานะจารย์
แกงคั่วเนาะ
ออกเป็นรสไม่เค็มไม่หวานออกนัว นัว
นัวนัวเนาะ นัวนัวแกงคั่ว
คือหวานก็ไม่ได้เค็มก็ไม่ได้
อืม
ต้องนัวค่ะ
ครับ
อันนี้มันเป็นแกงกะทิธรรมดา
อืม
เหมือนอาจารย์ แกงหน่อไม้แกงไก่อะไรพวกเนี้ยเหมือนตลาดอ่ะ
อ่า แต่นี่ เห็ดอย่างเดียวเนาะใช่ไหมฮะ
อันนี้เห็ดอย่างเดียว
ไม่เห็ดอย่างเดียว
เห็ดกับกุ้ง
เดี๋ยวเรารอให้เดือดให้
นิดเดียว
ผงปรุงรสสักนิดหน่อย ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับแล้วแต่เรื่องรสก็แล้วแต่แต่ละบ้านก็ได้นะฮะชอบรสไหน
ค่ะชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวหนู
แต่รสพื้นก็อย่างที่ผมถามป้าบัวไว้ให้แล้วนะฮะพื้นของรสแกงแบบนี้จะเป็นยังไง
เอาตักมาตักไม้แม่นิดนึงลูก
เผื่อใคร
เดี๋ยวดูน้ำตาลละลายหมดก่อน
เผื่อใครไม่เคยทานจะได้เวลาปรุงจะได้รู้แนวไง
น้ำตาลละลาย
รู้แนวว่าปรุงมันจะออกรสชาติ จินตนาการ แต่นี้ก็หอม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 
เดี๋ยวใส่ใบมะกรูดจบจบด้วยการ
กลุ่นกลุ่น หอมแบบเหมือนแกงคั่วหอมแบบเหมือน
แกงคั่วไง เขาเรียกแกงคั่วเห็ดแครงกับกุ้งสด
อ่า ใช่ แต่ว่ามันมีกลิ่นของเห็ดอ่ะซึ่งผมบรรยายไม่ถูกอ่ะมีความหอมของเห็ดแครงประเภทนี้ แต่ข้อสำคัญทานแล้วได้ประโยชน์ครับเพื่อนๆ ตามที่คุณฝน บอกถึงข้อมูลเพื่อนๆสนใจก็ลอง search ข้อมูลนะคุณฝน search ว่าอะไรนะฮะเมื่อกี้นี้
เห็ดแครงเห็ดแครงค่ะ
เห็ดแครงเว้นวรรคภูมิคุ้มกันค่ะ
เห็ดแครง เห็ดแครงเว้นวรรคภูมิคุ้มกันลองไปดูนะฮะมีประโยชน์มาก เหมาะสมกับช่วงสถานการณ์ขณะนี้นะหารับประทานกัน ป้าบัวขายด้วยป่ะเนี่ยเห็ดแครงไม่ขายไม่มีขาย
อ๋อไม่ขายค่ะ นี่สั่งซื้อมาจากนคร
นี่ถามเผื่อเพราะ FC มักจะอย่างนี้แหละฉันก็จะ
ใน ในเห็นในลาซาด้านะมีอะ
มีเหรอ
น่าจะมีค่ะ
มีป้าเห็นนะ
อ๋อครับ
เห็นในลาซาด้ามีขายนะคะแต่ขายแพงมาก
ก็ อ๋อเหรอฮะก็ search หาคำว่าเห็ดแครงเนาะ
อีกช้อน
หรือสนใจจะปรุงยังไงแบบไหนยังมีคำถาม
ฝน ขอ
หวานอีกนิดนึง
ไม่ขออีกช้อนนี่ชิมจริง
ก็เนี่ยฮะเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ลิงก์เข้ากลุ่มไลน์ของ ครัวป้าบัวหร่อยจังฮู้ก็อยู่ด้านล่างคลิปของทุกคลิปของป้าบัวแล้วนะฮะ เข้ามาปรึกษาหารือป้าบัว เข้ามาถามปรุงยังไงยังสงสัยอยู่ก็ป้าบัว อยู่ในไลน์กลุ่มตลอดนะฮะ
เดือดได้ยัง เอาใบมะกรูดใส่เลยลูก
เสริมความหอมเสริมสมุนไพรด้วยใบมะกรูดครับ
ใบมะกรูดจบ ไหนดูดิ
ก็เพื่อนๆมั่นใจได้ฮะดูคลิปของป้าบัวเนี่ยไม่มีการซื้อเครื่องแกงเองนะ
อ่ะ ครึ่งหนึ่ง ครึ่ง
ป้าบัว ตำเครื่องแกงเองทั้งหมด ภาษาใต้เรียกอะไรนะทิมเครื่อง
ทิม ทิมทิมเครื่องทิมเครื่องเองค่ะทิมเครื่องเอง
ทิมเครื่อง จนน้ำหนักลดไปหลายโลแล้วฮะได้สุขภาพด้วย
โอ้โห เมื่อเช้านี่ดีใจมากลงมาอีกโล <laughs> โอ้
เพราะว่าป้าบัวทำคลิปรัวๆเลยตอนเนี้ย
รัวเลยคือ
work มาก หน้าตาน่ากินหอมด้วยละครับ
มาแหละจ้ะ นั่นแหละถ้าเดือดแล้วกุ้งสุกแล้วก็โอเคเลยค่ะ อย่าให้สุกมากกุ้งสุกมากมันหดไม่อร่อย อ่ะเดี๋ยวให้เดือดดีๆลูกเดี๋ยวมันบูด อืมให้เดือดให้ทั่ว
ไม่ทันบูดอะกินหมดแล้วป้าบัว
เออ <laughs> กลัวจะตาย
สีสัน รสชาติความหอมขนาดนี้เนี่ยไม่เก็บแล้วแหละ
ให้ มันเดือดได้ทั่วค่ะให้มันเดือดได้ทั่ว
ครับครับ
สัก หน่อยหนึ่ง เนี่ย
ทำได้หลายอย่างไหมครับป้าบัวเห็ดแครง
ยำก็ได้นะคะ
ยำก็ได้เนาะ
ค่ะแต่ครูยังไม่เคยยำ
ลวกเนาะลวกแล้วก็ยำเหมือนกับยำเห็ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะยำ ค่ะค่ะก็เห็น ญาติญาติที่บ้านบอกว่ายำได้เดี๋ยวต้องถามอีก
เห็ดมันจะรสชาติเหมือนเห็ดทั่วไปไหมรสมันจะยังไง
เพราะ
มันจะรสชาติเหมือนเนื้อไก่
อ๋อ
ใช่กินเหมือนเนื้อไก่
กินเหมือนเนื้อไก่
ใช่
ครูก็กินเมื่อก่อนเนี่ยเอ๊ะเรามาจากไหนวะ
มันจะขึ้นตามขอนไม
พอดี มีแม่ค้าปักใต้
้
ครับ
คนใต้ที่มาขายตลาดพรานนกอาจารย์เขาเอาเห็ดแครงมาขายจำได้ทำไมเราได้กินเห็ดแครงบ่อย
ครับ อืม อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ครูเนี่ยไม่ได้ไปตลาดพรานนกมา20-30 ปีแล้ว
มันมีเฉพาะภาคใต้หรือมีทั่วไป
น่าจะมีทั่วไป
มีทั่วไป
มีภาคเหนือก็มีค่ะ
อ๋อตีนตุ๊กแกเนาะ
แต่เขาเรียกอีกชื่อหนึ่ง
เขาน่าจะเรียกตีนตุ๊กแกอะไรนี่แหละครับ
เขาเรียกอีกชื่อหนึ่ง
คือผมเนี่ยเคยได้ยินตีนตุ๊กแกแต่ไม่ค่อยเคยได้ยิน คำว่าเห็ดแครง
มันจะขึ้นในป่าชื้นๆนะคะฝนไป
อ๋อ
อ่า
ป่าชื้น
กินครั้งแรกอยู่คุระบุรีอยู่ในป่า
อ้าวปิดแก๊สได้แล้วลูก
เพราะฉะนั้นป่าชื้นนี่จะทางใต้จะเยอะป่าชื้น
ค่ะ แต่ทางบ้านแม่ที่หัวไทรติดริมทะเลเนี่ยจะไม่มี
ครับอืม
ลูกก็ตักใส่ถ้วยเดี๋ยวเอามา ตักใส่ถ้วยเหมือนตะกี้ลูก
จ้ะ
หันไปหันมามากก็เวียนหัว
ปิดแก๊สแล้วครับ
แกงคั่วเห็ดแครงกับกุ้งซอส เรียบร้อยแล้วแกงคั่วเทนะบ้านเราเรียกแกงคั่วเทหรือว่าแกงกะทิหรือคั่วกะทิ แต่ป้าบัวว่าวันนี้ กะทิไม่ค่อย ไม่มันเท่าไหร่
อืม
นะคะแต่ว่าถ้าคุณจะให้มันยังไงก็แล้วแต่คุณนะคะจะแกงยังไงแต่รสชาตินี่ผ่านแล้วค่ะ
ครับ
นะคะอร่อยมาก แล้วก็ผลประโยชน์เยอะเห็ดแครงเหมือนที่
อืม ครับ
คุณวิรุณพรลูกสาวน้องฝนเนี่ยได้แจ้งไปแล้วว่าเห็ดแครงมีคุณค่าทางด้านโภชนาการอาหารเป็นยังไง
ครับ
นะคะเป็นที่น่ายินดีรีบหาซื้อเห็ดแครงทานกันนะคะ
นี่ครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
ค่ะถ้าชอบอะไร FC คะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ป้าบัวด้วยนะคะ
ครับขอบพระคุณป้าบัวครับขอบพระคุณคุณฝนคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ั บ
สวัสดีค่ะ
ครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับนี่ฮะ คั่ว
อ่า
แกงคั่ว
อ่ะ
เห็ดแครงกุ้งสดนะ
อ่ะพี่โดโดกินกุ้งเด้เอาไม่เอา
อาหารใต้ทุกอันพี่โดไม่เอา
อาหารใต้พี่โดโดไม่เอา
โดหวัดดีครับยังเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับกันยัง
ะ
คุณเห็นกุ้งคุณตักกุ้งแต่คุณรู้สรรพคุณของเห็ดแครงแล้วคุณจะต้องรีบตักมาทาน
อ่า
ชิมกุ้งก่อน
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 ว่าอาหารใต้
พี่โดกินโจ๊กไปถ้วยนึงแล้วนะฮะ ไม่ถนัดอาหารใต้
อืม
แต่คุณเนี่ยคุณมาดูคุณตักคุณลองดูเห็ดแครงรู้จักไหม ภาษาใต้เรียกเห็ดแครงแต่ว่าทางอีสานทางเหนือจะเรียกตีนตุ๊กแก
พระราชทาน
อืม
เขาบอกว่ามีสรรพคุณ
ใช่ไหม เนี่ย อืมนะ
ทางการ
รักษา
ป้องกันโรคมะเร็งแล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกัน
อ่า
นี่ตรงนี้แหละ
โอเค ลองดู
คำว่ากระตุ้นภูมิคุ้มกันนี่แหละ ตอนนี้กำลังอินเทรน
อืม
พี่โดยิ้มเลยเห็นคุณแม่ชิม พี่โดกินเป็นไหม
กินนะคะ
กินไม่
อืม
กินค่ะ
เป็น <laughs> มาทำยกนิ้วนี้ให้ดูนะฮะ เห็ดแครงเห็ดแครง
รสจัดมาก
แต่เป็นเห็ดแครงเนี่ยมีประโยชน์มาก
อืม
มีประโยชน์มากครับ
กินต้มยำ ต้มส้มปลากระพง
งั้นก็เห็นวิธีทำเห็นสรรพคุณแล้วนะ ลูกศิษย์คุณมาช่วยทำนะเนี่ยน้องน้ำฝน
ใช่ ไอ้ลูกป้าบัวเป็นลูกศิษย์ครูตั๊กนะคะ
ใช่ครับก็ คลิปนี้ก็ขอบคุณป้าบัวเนอะคุณ
ค่ะขอบคุณป้าบัวนะคะที่เอามาฝากมาให้ทานนะคะ
เอามาให้เราชิม ครับ
อร่อยค่ะรสจัดมากแซ่บ
ครับ
ค่ะ
งั้นก็เจอกัน คลิปต่อไปนะคร
คุณตั๊กฝากกัดไลค์กดแชร์กด
บ
subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่โด
บาย บาย